เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke AI จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
Good
Morning แล้วล่ะ
morning แล้วเรามา Good morning สวัสดีค่ะ
Morning ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
อลหม่านจานใหม่เด็ด
อลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ด
ดิฉันเด็ดล่วงเลยนะคะ
อะไรนะคะ
เด็ดให้ล่วงเลยค่ะ
เธอล่วงแล้วเหรอคะไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงไปแล้ว
เออ ไม่เหมือนซ้อมนะเราเนี่ย แต่ช่วงนี้ขาดไม่ได้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนค่ะและช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยตู้เย็น AI จากซัมซุงค่ะผลิตภัณฑ์เซนโซไดน์มัลติแคร์
และวิกซอโกค่ะ
อุ้ยดีจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณลูก
คุณแม่
มางานรับปริญญาลูกเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ก็มางานรับปริญญาลูกเหรอคะ
ลูกอยู่คณะอะไรคะ
สอนรามน้ำแดง
ไม่ใช่เรียนหนังสือ
แต่วันนี้มีคุณแม่มาจริงๆคู่แม่ลูกน่ารักมากนะลูกกำลังดังเลยอ่ะ
เป็นแม่คู่แม่ลูก ใช่จาก ใช่ดังมากแล้วหล่อด้วยค่ะจากซีรีส์นะคะ Love Design รักรักออกแบบ
นะคะ
คุณขา
อ่ะไม่เสียเวลาไปพบกับน้องมีนสรุปมากับคุณแม่อ้อยค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ กำลังดูอยู่ว่าน้องมิวหน้าเหมือนคุณแม่หรือคุณพ่อ
เหมือนทั้งคู่ค่ะ
เหมือนทั้งคู่ลูกผสม
ค่ะ
โอเค
เหมือนคุณแม่ท่านไหนท่านนั่งอยู่สองท่าน
<laughs> อันนี้เหมือนกว่า
นี่คุณแม่นั่นคุณพ่อ
<laughs>
สวัสดีครับเฮ้ย น้องมีน จากเรื่อง
Love Design the Series ครับรักรักออกแบบ
Love Design Series นะคะเนื้อเรื่องประมาณไหนคะนิดนึง
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นแนว romantic comedy เกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานในระบบของวงการสถาปนิกที่เราจะต้องมีการระบบการทำงานกัน
อุ้ย
แต่ว่า เดิมทีออกแบบเนี่ยออกแบบบ้านอย่างเดียว แต่ว่าจะมีการออกแบบความรักออกมาบ้าง จะมาเป็นรูปแบบอย่างนี้
ต้องน่ารักสนุกแน
ต้องน่ารักมากเป็นสายวายไหมลูก
่
เป็นยูริครับ
เป็นยูริเป็นสาย
ยูริ
ใช่
ยู
นะ
คู่หลักก็จะเป็น
รินั่นเอง
คะ
น้องน้องก้าวกับน้องเจนครับ
อ๋อสายยูริซึ่งกำลังดังอยู่ตอน
เจนเย่
กำลังดัง
นี้นะ
ครับ
คุณผู้ชมดูละครแนวนี้ก็จะได้เห็นความสดใสน่ารักของเด็กๆคุณแม่ดีใจไหมคะลูกได้เป็นดาราแล้วช่วง
ก็
ประสบความ
นี้
ดีใจค่ะ
สำเร็จ
ดีใจค่ะ
ค่ะเลี้ยงลูกยังไงคะถึงได้แบบว่า
ได้ <chuckles>
น่ารักเชื่อฟังอย่างนี้
ก็เอากระเตงกระเตงกระเตงไปไหนมาไหนด้วย
เธอเป็นแม่เขาไหม
<laughs> ก็เลี้ยงแบบทั่วไปอะค่ะเหมือนครอบครัวทั่วไป
ค่ะ
เขาทานอะไรเป็นประจำคะ
น้องมินทานได้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็
จานโปรดเขา
หลัก จานโปรดเขา ก็ทานได้ทุกภาคเลยนะคะ
แปลว่าไม่เลี้ยงกินไม่ยาก
กินไม่ยาก
ไม่ยากเลยค่ะแล้ว
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบแบบพวกแบบอาหารรสชาติเผ็ดอะไรเงี้ยครับถ้าส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
แซ่บๆอ๋อ
คุณแม่เป็นคนใต้ใช่ไหมครับก็ผมจะชอบแบบแนวแบบแกงส้มแกงไตปลาอะไรเงี้ย
แกงส้มแกงไตปลา
มันเลย
มาเนี่ยอุ้ยอุ้ยแรงตายได้อะเลย
ไม่ได้ครับ
รอยจังหู้
<laughs> ทองแดงเขาอาจจะร่วง
เลยจังหู้
ในทองแดงแรงได้ไหมลูก
<chuckles>
พยายามเก่งๆพูดภาษากลางชับกว่าครับ
โอ้ชัดแล้วนะ
อ๋อ หนูโตที่กรุงเทพหรือโตที่ต่าง
โตกรุงเทพค่ะ
เป็นคนกรุงเทพเลยครับ
อ๋อก็เลยพูดไม่ได้
ค่ะ คลอดที่กรุงเทพ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เมนูที่นำมาทำในรายการเป็นเมนู
วันนี้เตรียมเป็นแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อน
อื
อุ้ย
ม พูดแล้วก็น้ำลายสอเลยนะคะ
เนอะสำหรับคนที่ไม่กินพวกอะไรนะหน่อไม้ไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาก็จะย้ายมากิน
<chuckles> ใช่ค่ะๆ มันแทนได้เลยค่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีกรดยูริกเยอะ
มะพร้าวยอดมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนะเอา
อืม
ใช่ค่ะ
สิเอานะ
อ่ะพร้อมไหมคะคุณแม่
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว
ไปค่ะพร้อมแล้วไปกันค่ะ
ได้
ไปค่ะ
ไป
ค่ะ
เข้าครัวค่
ค่ะเชิญ
<chuckles>
ะ
ค่ะ
วันนี้น้องมีนกับคุณแม่เราจะมาทำแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อนละให้พิธีกรของเราได้ชิมกันนะครับ รับประกันความอร่อยได้เลยพักสักครู่ช่วงหน้านะครับ เด็ด เด็ด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เป๊ปซี่
มาค่ะช่วงนี้พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ช่วงนี้เมนูชื่อว่าอะไรนะคะ
แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวค่ะ
ก่อนที่จะไปแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวนะคะช่วงที่2นี้นะคะสนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมค่ะและ เป๊ปซี่จ้านะคะ คุณแม่
หนูเตรียมให้
สั่งงานพี่ธงได้เลยค่ะ
ค่ะ
และวัตถุดิบที่เตรียมไว้ให้นะก็มีดังนี้นะครับ คุณแม่ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลย
ระหว่างเตรียมวัตถุดิบนะคะขออนุญาตเล่าของดีๆให้ฟังนิดหนึ่งนะคะน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมอยู่นี่นะคะผ่านวิธีนะคะผลิตค่ะที่ได้มาตรฐานค่ะไม่ใส่สารรวมตัว
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะเนื้อพริกนะคะกับน้ำจิ้มเนี่ยลอยแยกชั้นออกจากกันตามธรรมชาติเลยจ้า
ดีงามมากเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
กะทิค่ะ
เนี่ยเริ่มจาก
กะทิ
กะทิ
ยกไปฝั่งนู้นเลยค่ะ
เนาะ
ก่อน
หัวกะทิค่ะใส่เลยนะคะ
ยกไปฝั่งนู้น
แต่ใส่ไม่หมดนะคะ
อ่ะ แล้วอะไรอีก
แล้วก็เครื่องแกง
ปกติช่วยคุณแม่ทำอาหารไหมคะเนี่ย
ช่วยชิมครับ
อ๋อช่วยชิมช่วยเชียร์เหรอคะ
อันนี้ได้ไหมคะคุณธงคะ
ใช่ครับสน
คุณธงขอกะปิ
มีกะปิไหมคะ
มีค่ะคุณแม่
ขอนิดนึงค่ะ จะได้อร่อยอันนี้เกลือลูกช่วยจะได้เสร็จเร็วๆ
นี่เกลือ กะปิมีไหม
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะ
คุณแม่เดี๋ยวหนูขี่จักรยานไปข้างบ้านก่อนนะแป๊บนึง
จ๋า <laughs> อันนั้นไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับอันนี้ครับกะปิครับ
ได้เลยลูก
คุณแม่
ทำไมเธอรู้ล่ะ
จ๋า
มันเขียน
รับรองไม่เค็มค่ะ
ไม่เค็มเนาะ
เปลี่ยนสีได้เลย
จ้ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์แล้วคุณแม่บอกว่าเมื่อก่อนเปิดร้านอาหาร
รับรองอร่อยนะคะ
ใช
ใช่ค่ะ
ร้านอาหาร่ปักใต้ชื่อว่าร้าน
ร้อยแรงแกงใต้
โรยเร่งเก่งแต่
ร้อยแรงแกงใต้อะแม่
ครับ
ใส่ปีแล้วเอาใส่ตาแม่
ใส่เลยค่ะ นี่
แม่ทำอะไรอร่อยที่หนูชอบและหนูประทับใจมากที่สุด
ผมชอบแน่นอนอาหารใต้ครับผมชอบเป็นแกงไตปลาครับ
แกงไตปลาแล้ววันนี้ไม่เอาแกงไตปลามากิน
ครับ เพราะว่าห่วงสูตร
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บอยู่นี่ค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
แม่น้ำตาลปี๊บอยู่นั่นค่ะแม่
คุณค่ะ วิหอมแล้วอะคุณแม่
รับประกันค่ะ น้ำตาลปี๊บ
อันนี้พริกแกงคุณแม่ตำเองใช่ไหมคะ
ปกติตำเองค่ะ
แม่อารมณ์ดีไหมแม่อารมณ์ดีไหม
เป็นคนอารมณ์ดีครับแต่ว่าวันนี้น่าจะอาจจะมีการแบบว่าเขินกล้องนิดนึงพอดีผมเพิ่งพาเด็กในสังกัดเข้าวงการครั้งแรก
อ๋อ
<laughs>
อาจจะมีความแบบว่า
อันนี้ดาราหน้าใหม่
ใช่ครับยังไม่คุ้นชินกับกล้องเท่าไหร่
ค่ะ
ดาราหน้าใหม่ไปทำหมอไหน
ฝากตัวด้วยนะคะ <chuckles> ฝากตัวด้วยนะคะ
อะไรนะคะ โชคดีที่ฝากคุณไม่บอกฝากฝัง
<laughs> คุยกันได้เราใส่หมดเลยคุณแม่
ไม่ค่อยบ่นครับ
ในระหว่างทำให้เคล็ดลับกับเป็นแฟนรายการหน่อยได้ไหมคะว่าวิธีทำแกงแบบนี้ให้อร่อยเนี่ยมันมีเคล็ดลับยังไงคะ
อ่า
มัน
ร้านหลอยหลอยแรงแกงใต้
ถ้าจะให้อร่อยนะคะมันต้องเครื่องทำเองอะค่ะมันต้องเครื่องทำเองใช่ค่ะทุกอย่างสด
จะรู้
คือ
หมดเลยค่ะ
บอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้างแบบในแกงเขียวหวาน
ไม่
เครื่องแกงเขียวหวานก็มีข่าตะไคร้แล้วก็พริกกระเทียมค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ผิวมะกรูด
ผิวมะกรูด
ใช่ค่ะ
นะโคโคโคเนาะ
ใช่ตำเลยค่ะ
ปกติแม่ใช้พริกแห้งหรือว่าแม่ใช้พริกสดด้วยพริกสดนะเป็นพริก
พริกสดเลยค่ะพริกสดใช่
พริกแห้งกับพริกสดต่างกันยังไงคะในการได้น้ำพริกออกมา
เขียว
มันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นพริกแห้งเนี่ยมันจะเผ็ดแบบเขาเรียกว่าไงอะ
ร้อนเนาะ
ร้อนแต่ว่าถ้าเป็นพริกขี้หนูสวนน่ะมันจะเป็นแบบธรรมชาติแล้วมันจะหอมกว่า
เผ็ด
อ้าววันไหนที่เราใช้พริกแห้งแล้วมันเกิดอาการร้อนเราเปิดแอร์ได้สิ
ได้ค่ะเปิดได้เลยหรือไม่ก็เอาน้ำแข็งก็ได้ค่ะ
มานี่ออกไหม ทนมานานแล้วเอามานี่เอามานี่
เธอให้เกียรติเจ๊เล้งด้วย
แม่ไม่ต้องทำแล้วแม่ไม่ต้องทำแล้ว
ให้เกียรติเจ๊เล้งด้วยนะ
ไปเลยใช่ไหมคะ
นี่
วันนี้เจ๊เล้งดอนเมืองมา
เจ๊ลิง
อ๋อไม่ใช่ขนมถ้วยฟูเหรอครับ
ถ้าแม่มีลูกสะใภ้แบบนั้นน่ะแม่ไหวไหมคะ
ไหว
ไหวค่ะ
แม่ตอบดีแม่ตอบดีแม่
แม่เป็นคนชอบที่แบบรักษาน้ำใจคนเนาะ
เพราะว่า ไม่ใช่ค่ะเพราะมันเป็นชีวิตของเขาค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อแต่เราจะไม่ไหวนะแม่
<laughs>
ยิ้มเลย
สเปคผู้หญิงเราอะเราชอบผู้หญิงมาอายุเยอะอายุ
นี่ร้อยแล้ว
ได้เลย
น้อย
ร้อยแล้ว
ผู้หญิงทำงานผู้หญิงเปรี้ยวผู้หญิงหวานชอบแบบไหน
ไก่มันจะนุ่มหรือยังไม่รู้
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบมองที่ทัศนคติมากกว่าครับแต่
โอเคค่ะ
บ้าง
หลักๆคือจะชอบ
ล้างมือแล้วนะคะ
รู้สึกว่าดึงดูดกับ
ล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้วค่ะ
คนที่เล่นกีฬา
พี่ประไทยเดี๋ยวหนูมานะหนูไปว่ายน้ำก่อน
ไม่เป็นไรค่ะถามให้หมดเลยค่ะวันนี้
ละครที่เล่นเป็นแนวยูริใช่ไหมคะ
เป็นยูริครับ
รู้ไหมคะตอนนี้เรารักกันแล้ว
เออ
เรารักเรารู้ใจกันแล้วนะ
ได้เลยครับเคมีดูได้อยู่แล้ว
ฉันรักเธอนะ
ค่ะ
ฉันจะรักเธอจนวันตายแล้ว
แม่ แม่จะรังเกียจได้นะแม่ไม่ต้องเกรง
ฉันรักเธอนะ
โอ้ย
เอานะแม่นะ
เอาละเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงใส่นี่ก่อน
เรารักกันนะแม่นะ
ค่ะเรารักกัน
เธอไปเตรียมจานสิภาชนะที่จะใส่ให้
ได้
ใส่นี้หน่อย
คุณแม่
นี่สวยเลยไหมคะ
อันนี้ตักหรือเททิ้งคะ
เอาให้หมด
ทำท่าจะคว่ำ
แม่เขาใจใหญ่ให้กินทั้งทีให้กินให้หมด
เดี๋ยวนะคะเราเอาพริกมาอยู่ข้างหน้าหน่อยนี
อุ้ยกลิ่นได้ควักเลยค่ะ
่เสร็จแล้วนะคะ
ร้อยแรงแกงใต้อ่ะ
คราวนี้ก็
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าอ่ะในเมื่อทำกับข้าวให้เราทานวันนี้เราก็ขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะคะตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยให้เอาไว้ติดครัวนะคะ
ค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ะ
ะ
ทำอะไรก็อร่อยค่
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
จริงค่ะ
ะ
ะ
เบาสาวกำนันญาติผู้ใหญ่
เดี๋ยวสิอะไรล่ะ
งานแต่งงานเราสองคน
มันใช่เหรอ
ใช่อันนี้เจ้าสาว
น้องมินก็ไม่เชื่อเขาไม่ใช่ลูกหนูก็ไปฟังมัน
แล้วแต่งชุดสีชมพูเหมือนกัน
มาอาตักแจกเลยค่ะมินขา
เดี๋ยวผมตักให้แทนนะครับ
พี่ขอเลือด
เอาสิมะเอาสิมะ
ก็มาสิ
มาสิ
คนละเลือดครับ
เอาน้ำค่ะ
ไก่ไม่มีเลย
น้องมินนี่เป็นคนเรียบร้อยเนาะ
คุณแม่พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
เอาเรื่อง เดี๋ยวเอาเลยเถอะ
ชิมค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะ
อืมร่อยเลยแม่เอ้ย
<chuckles>
อืม
ร้อยแรงนะคะ
ร่อยแรงคุณแม่
ใช่
ร่อย
ร้อยขอบคุณค่ะขอบคุณ
อร่อยจริงเนาะ
ร่อยจริง
อ่ะ วันนี้นะคะให้น้องมินฝากผลงาน
อือหือ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมรับรักออกแบบนะฮะ Love Design the Series นะครับรับบทเป็นปัดนะฮะฝากติดตามได้ทุกวันพฤหัสครับทางช่อง 3 4 ทุ่มครึ่งครับ
คุณแม่ขอฝากผลงานค่ะ
ใช่
ก็
นี่ไงผลงาน
ผล <chuckles> ลูกบอกไปแล้วแม่ต้องบอกอีก <chuckles> ก็ขอให้ติดตามน้องแบบเอ็นดู
รักลูกแม่
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะติดต่อคุณแม่นะครับผ่านนายหน้าอย่างผมได้เลย
ได้เลย
ผมรับเป็น
ได้
โมเดลลิ่งแทนแล้วตอนนี้
โอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะเราทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้องมินกับคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาทำกับข้าวอร่อยๆให้พวกเราทาน
ขอบคุณที่สุดเลย
และช่วงหน้าพี่ไก่จะแต่งตัวมากินร้านไหนนะคะอดใจรอขอพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงในทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ไก่วรายุทธมีอะไรมาแนะนำกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะ คือ
ไก่วราปริศนาฮาร์ทเซรั่มค่ะ
เนื้อเซรั่มบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาก่อนแต่งหน้า
มีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและดูเรียบเนียน เครื่องสำอางเกลี่ยง่าย ดูติดผิวอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่แห้งและไม่เป็นขุยค่ะ มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ
ใบหน้าดูกระจ่างใส ข้อสำคัญมีสารสกัด 4 อย่าง 1
เมลาซิโล มีส่วนช่วยเรื่องหน้าแลดูกระจ่างใส ไฮยาลูโรนิก เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สารสกัดจากใบชาเขียว มีส่วนบำรุงผิวให้แลดูสุขภาพดี เจเดอมิส มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้แลดูจางลงค่ะ
อยู่ในไก่วราเซรั่มตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้ไก่ก็มีโปรเด็ดเด็ดโปรดีๆมาให้กับแฟนรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
โปรพิเศษสุดส่งท้ายปีเพียง 399 เท่านั้นจากราคา 890 บาท ตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี วันนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้จนถึงสิ้นปีค่ะ
สิ่งที่คุณจะได้รับเซรั่ม1ขวดพร้อม box set 1เซต1กล่องประกอบด้วยอะไรรู้ไหมคะ 1. ลีฟกอดเจลล้างหน้า1ชิ้น ช่องทางการสั่งซื้อเหรอคะ 0819919392 หรือ add ไลน์ไก่วราค่ะ ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อค่ะ
โปรพิเศษสุดส่งท้ายปีเพียง 399 เท่านั้นจากราคา 890 บาท ตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี วันนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้จนถึงสิ้นปีค่ะ
ช่องการทางสั่งซื้อเหรอคะ 0819919392 หรือ add ไลน์มี add ด้วยนะคะ ไก่วรา ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อไก่วราเซรั่มค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ 3 แล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้ค่ะสนับสนุนโดย Life Free ค่ะ และทิพยประกันภัย
และช่วงนี้นะคะ ช่วงแต่งตัวมากินค่ะ
วันนี้พี่ไก่แต่งเป็นอะไรอ่ะ เธอไปสืบมาสิ
ไปร้านสุนิตกอล์ฟ
หรือจะแต่งตัวเป็นไม้กอล์ฟ
อาจจะเป็นแคดดี้
อะไรไม่รู้
นั่นน่ะสิ
งั้นเราไปดูพร้อมกัน
ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้นะ อย่างนี้เนี่ยยกขึ้นมานะฮะ แล้วก็อย่างนี้ ดีเยี่ยม
วงสวิงดีไหมคะ
คุณไก่เยี่ยมมากใช้ได
ใช้ได้ไหมครับโป้ร
โปร
ทำท่าดีไม่เห็นจะมีลูกกอล์ฟเลย
นี่มีตาหามีแววว่า
นี่
นี่เขาเรียกอะไร เรียกเขาหลังเรียกอะไรคะ
เล่นค่ะ
ถ้าไม่ดีจะโดนสวิงนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะในช่วงแต่งตัวมากินนะคะ
ตัวมากินค่ะ
พี่ไก่วรายุทธมาในชุดของโปรกอล์ฟค่ะโปรกอล์ฟสาวแล้วก็มาวินนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านสุนิตกอล์ฟค่ะ
ค่ะคุณบอกว่าคุณมีเมนูเด็ดใช่ไหมวันนี้
เด็ด ร้านนี้ค่ะเขานำเสนอเลยค่ะเมนูหอยลายอบเนยพี่ไก่
ว้า ว
อุ้ยจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ
เราไปร้านแล้วเลยค่ะ
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวค่อยตีเดี๋ยวค่อยขวด สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
คุณแอม
สวัสดีค่ะ
ับโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะ
ยินดีค่ะ <laughs>
ได้มาเยี่ยมร้านนี้
ค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
โอ้โห
ครับโอ้โหเราจริงนะ
ร้านสุนิตกอล์ฟนี่คือมีชื่อมานานนะพี่ไก่
มีชื่อมานานเราขับรถผ่านเราผ่านมาตั้งแต่วัยรุ่นเราก็เจอมาแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าร้านนี้มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ
ใช่ร้านเราเปิดตั้งแต่ปี
จนถึงรุ่น
2516 ค่ะ
เห็นไหม
ประมาณ 50 กว่าปีแล้วตอนนี้
50 กว่าปีใช่ไหม
โอ้พี่ไก่พูดเป๊ะมากพี่ไก่บอกเข้ามาได้แบบรู้สึกถึงความคลาสสิกและยิ่งเมนูอาหารที่ได้ยินมานี่ก็คือแบบยิ่งเมนูหอยลาย
พูดมา อ๋อยิ่งเมนู
หอยลายอบเนยอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องขอถามก่อนเลยว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่บนถนนพระราม 5ค่ะ อยู่ใกล้ๆแยกราชวัตรค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขึ้นเลย
แล้วถ้าสมมติอยากจะโทรศัพท์มาจองที่ก่อนเนี่ยครับเบอร์อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 022410264 ค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ที่บอกไก่ว่ามีหอยลายอบเนยเป็นของเด็ดใช่ไหมครับแล้วมีอื่นๆไก่เห็นแล้วไก่เต็มเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เต็มไปหมด
<laughs> รออยู่ตรงนี้
ตกใจมาก
เลย
แล้ว
เลยวันนี้เยอะแยะเลย
ต้องมาวางเลยไหม
เอามาวางแล้วเดี๋ยวเรามาไล่พิจารณากันว่าอัน
เอามาวาง
ได
นี้คืออะไรอะไรดีกว่านี่คุณ
้
โอ้โห
ดิฉันตกใจและเซอร์ไพรส์มากกับอาหารเยอะขนาดนี้นะครับ
ละลานตา
ซึ่งเราได้ยินมา
ว่าหอยลายอบเนย
ค่ะอบเนย
เราจะมาชิมอันนี้ดิฉันขออันนี้ก่อนเลย
ใช่ นี่เลยหอยลายอบเนยเนาะ
นะคะหอยลายอบเนยนะคะคุณ
ค่ะ อันนี้จะทานคู่กับขนมปังกระเทียมค่ะ
ใช
ค่ะ
ที่ร้านจะทำเองเล่ย
อืมทุกคน
เป็นไงคะ เด็ดไหมคะ
มันไม่ฝรั่งจ๋าเลยนะ
<laughs>
หอมเนยหอมผงกะหรี่ซึ่งมันรวมตัวกันอย่างไม่นึกไม่ถึง
ค่ะ
ตำนานกว่า50 ปีไม่เกินจริง อร่อยมาก
แปลกตรงที่ใส่ผงกะหรี่ลงไปเนี่ยมันทำให้ดับกลิ่นหอยแต่มันชูรสชาติชูความหอมอร่อย
ค่ะเมนูต่อไปแล้วครับคุณแอมขา
คุณแอมแนะนำแล้วกัน
เป็นจานถัดมาก็ได้ค่ะเป็นหมี่กรอบกุ้งทอดค่ะ
ฮะ
อันนี้หมี่กรอบเราจะทอดสดๆเป็นจานต่อจานเลยค่ะจะทอดเมื่อมีออเดอร์เข้ามาหมี่กรอบก็จะมีความกรอบแล้วก็ร่วนค่ะไม่ได้แบบเหนียวติดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานกับกุ้งก็จะแบบเข้ากันดีมาก
อ๋อฮะ คุณ
ดีไหมคะ
ดิฉันไม่อยากจะบอก
อืมว่า
ฉันได้กลิ่นส้มซ่า
น้อง
ใช
โอ้โห่ เก่งมาก
กลิ่นส้มซ่าเข้ามาในจมูกของฉันทำให้เพิ่มความหอมและความนุ่มนวลของหมี่กรอบมากยิ่ง
ใช่ <chuckles>
ค่ะ
ขึ้นถูกไหมครับมีส้มซ่าอ่า
ใช่ค่ะ
เป๊ะเลยอะคนนี้รู้หมดและอันนี้นี่คือเมนูถัดไปนี่คืออะไรคะ
พี่ไก่แม่นมาก เป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือถ้าสมมติใครมาแล้วอยากทานเป็นอาหารจานเดียวก็สามารถสั่งอันนี้ก็คือมีครบเลยค่ะ
ฮะ
มีเป็นชะอมมะเขือทอด
อืม
มี หมูหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มา
จุ่มนำไปก่อนแล้วทนไม่ไหว หมูหวานดีดี
อืม
ตักกับน้ำพริกอีกเนาะพี่ไก่
ขอบอกเหมือนนั่งกินอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
น้ำพริก
อืม
รสเดียวกับที่บ้านดิฉัน
รสชาตินะคะที่แท้จริงเลย
อืม ฮะ
สุนิตกอล์ฟนี่ตอนแรกนี่แถวนี้เออเป็นที่ไดฟ์กอล์ฟด้วยใช่ไหมฮะ
คือเมื่อก่อนนะคะคุณปู่เขาเล่นกอล์ฟค่ะแล้วก็ที่ร้านอะเปิดเป็นที่ขายอุปกรณ์กอล์ฟซ่อมไม้กอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณป้าเขาชอบทำอาหารเขาก็เลยเหมือนเปิดเป็นร้านอาหารเล็กๆก่อนตอน
อืม
อื
แรกเล็กๆตอนหลังก็เลยกลายเป็น
ม
ขยายขึ้นก็เป็นร้านนี้ก็เลยยังคงชื่อว่าเป็นสุนิตกอล์ฟอยู่
ร้านใหญ่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
คงอยู่ขอบอกว่า
แล้วเมนูต่อไปที่อยู่ตรงหน้า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ค่ะเป็นกุ้งมะขามไข่ลูกเขยค่ะ
ค่ะ กุ้งมะขามไข่ลูกเขยพี่ไก่เอาเลยนี้
ใช่
มา
ตักให้เลย
ตัวกุ้งเขาจะทอดกรอบเลยค่ะสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยถ้าคน
คุณตักมาให้ดิฉัน
ค่ะ
ชอบสามารถทานเปลือกได้ค่ะ
ค่ะ จะมีความเป็นรสจัดจ้านนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ละอันนี้ทานเข้าไปรู้เลยเป็นยังไงครับพี่
อืม หอมหอมเจียวจังเลยอ่ะขึ้นมาถึงแตะจมูกได้แล้วส้มมะขามนะคะ
อืม อืม
มันละมุน
แต่เมนูถัดไปนี่หนูกำลังงงด้วยกันไม่เคยเห็น
อะไร
นี่เลยตั้งอยู่ตรงหน้านี่อะไรครับคุณแอม
ฟองดู ฟองดูอะค่ะโดยทั่วไปเราจะเห็นเป็นแบบชีสฟองดูช็อกโกแลตฟองดูแต่ว่าที่ร้านนะคะ
ใช่
ใช่
จะเป็นฟองดูเนื้อสัตว์ค่ะในหม้อนี้จะเป็นน้ำมันค่ะ
อ่
ฮะ
แล้วก็ตัวเนื้อสัตว์อะค่ะสามารถเลือกได้ก็จะมีกุ้งมีเนื้อวัวมีหมูมีไก่ค่ะ
า ให้เลือกเลยแล้ว
แล้วแต่ใช่ว่าเราจะสั่งอะไร
อืม
วิธีการทาน
วิธีทานก็เอา
ขออนุญาต
เป็นยังไง
จิ้มลงไป
นะคะ
ค่ะ
ได้ก็อันแรกนะคะเดี๋ยวขอเป็นกุ้งแล้วกันนะคะเราก็จะจิ้มลงไปอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อืมเนี่ยค่ะก็เป็นเหมือนการทอดลงไปอะค่ะ
อ๋อจริงไม่จริงประมาณ
น้ำจิ้มคุณ
แล้วก็น้ำจิ้มอะค่ะอันนี้เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไป
ค่ะ
ที่ต้องการอยากจะทานลงไปถ้าใครชอบมายองเนสเยอะ
อย่างละช้อน ใช่ค่ะ
ก็ใส่เยอะใครชอบผงกะหรี่
ใส่ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะก็ใส่เยอะใครชอบหอมใหญ่เยอะก็ใส่เยอะใครชอบอะไรใส่อันนั้นค่ะเขาเรียก
อ่า
ใช
ว่ากินตาม่ใจชอบค่ะ
จริง ถือว่าได้กินเหมือนได้กินแบบทำครัวเองเลยอ่ะร้อนๆอร่อยไหมพี่ไก่
น้ำจิ้มครบรสเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่มี texture ให้เรากัดด้วย กว่านี้เด็ดมาก
กรุบกรุบ
อย่างนี้เราต้องการันตีว่าร้านนี้อร่อย
ค่ะ จริง
เดี๋ยวไก่ก็ขอมอบใบการันตีให้ขอบอกเลยนะคะจบรายการแล้วมาได้เลยนะคะ
ป้ายค่ะการันตีค่ะ ค่ะ
ขอบอกว่าอร่อยที่รับทานตรงนี้อร่อยทุกเมนูนะคะอลหม่านจานใหม่เด็ด
เด็ด
เด็ด
ขอมอบป้ายการันตีให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊
ว้าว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 ว้า
ย เธอเห็นไหมเธอเห็นกระโปรงไหม
ว สั้นมาก
สั้นมากสั้นเสมอเลยอะ
จริง
แล้วไปอยู่กลางสนามแต่ขานางยาวขานางสวยเนาะ
นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ว่าอายุเยอะแล้วแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยเขาสามารถดูแลได้ดี
ใคร ใครจะไปรู้จะ100แล้วนะ ใช่ไหม
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเขา70
8ไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยตายแล้วพี่ไก่หาหนูไม่เกี่ยวด้วย
แต่ว่านะคะ
แต่เขายังดูแลหน้าตาเขายังเหมือนเด็กอายุ50อยู่เลยอะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเป็นแบบว่าเหมือนกับให้เรามั่นใจไงคะว่าคนเราเนี่ยไม่ควรที่จะหยุดออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้ออกหนักหนานะไปเดินออกแดดนิดๆหน่อยๆก็ทำให้เขาแข็งแรงกันขึ้นมาได้เนาะคุณเนาะ
จริงค่ะและร้านแต่ละร้านที่เขาไปมาเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
อร่อยแทบจะทุกร้านเลยอะ
ใช่ค่ะ
แต่เวลาหมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8:15 ทางช่อง 3 กด 33
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนเนาะ
ก็ ค่ะ
กับรายการ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะสวัสดีค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยถึงนี่เลยมานี่ถลาต้นถลาเขาหานี่ไม่ถลาไปพื้นนู้น
เข้าครัวหรือเปล่า
เฮ้ยผมอัปเกรดแล้ว
จริงเหรอ
อัปเกรดแล้วผมเข้าครัวแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
อย่าบอกเข้าไปตักข้าวกินมันจะตกไปคว่ำ
จริงๆมันง่ายมากครับไอ้หนูหั่น3ชั้น
ได้
มันง่ายมากครับ
มันง่ายมากครับแต่โยนให้ผมหมดเลยทุกอย่าง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวบาดมือ
ค่อยๆหั่น
บาดมือไม่เป็นไรแต่ถ้าบาดใจพอเลย
น้ำปูคือเชียงใหม่ ปูนิ่มทะเล พริกขี้หนูภาคกลาง พาสต้าอิตาลีสี่อย่างมารวมกันอยู่ในจานเดียวกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ไม่อวยนะคะ ไม่ใช่เรามากินแล้วจะต้องอร่อยทุกร้าน แต่เขาบอกว่าอร่อย